กันนะครับเตรียมตัวครับมาครับ
ชื่อนี้เป็นใบไม้ผัดกับไก่คนนิยม
กะเพรา
กะเพราถูกต้องกะนะครับ
ใช้เรียกพวกลูกเรือหรือเป็นเสื้อคอปกใหญ่
กะลาสี
ถูกต้องครับ
กระดูกชิ้นใหญ่ไว้ห่อหุ้มมันสมอง
ข้าม
ข้ามครับ
เนื้อมะพร้าวขูดเป็นฝอยคั้นน้ำหน่อยได้กะลา
ไม่ใช่ครับ
กากมะพร้าว
ไม่ใช่ครับ
กะทิ
กะทิถูกต้องครับ
จิตใจเป็นสตรีแต่ร่างนี้เป็นบุรุษ
กระเทย
ถูกต้องครับ
ชื่อขึ้นชื่อสระบุรีมีนมดีสิ่งนี้ดัง
กะหรี่ปั๊บ
ถูกต้องครับ
กะทิแป้งน้ำตาลเคี่ยวกวนจนเหนียวเป็นสีดำ
ข้าม
ข้ามครับ
ขนาดรูปทรงดีเหมาะสมที่จะพกพา
กระเป๋า
ไม่ใช่ครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
อีกชื่อของปลาไส้ตันนิยมกันทำน้ำปลา
ข้าม
ข้าม
ทำจากเกลือและตัวเคยชอบจังเลยทำน้ำพริก
กะปิ
กะปิถูกต้องครับกลับมาครับ
กระดูกชิ้นใหญ่ไว้ห่อหุ้มมันสมอง
ข้าม
ข้ามครับ มาลุ้นด้วยแทนเลยนะฮะเพราะว่าอยากให้ได้คะแนนให้เยอะที่สุดนะครับมาดูที่ข้ามไปล่าสุดนี้ได้ไหมฮะกระดูกชิ้นใหญ่ไว้ห่อหุ้มมันสมองคือกะ กะโหลกกะโหลกแม่ของตัวเองไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> ได้ได้เอาให้ได้อย่างนี้นะครับยอดเยี่ยมมากใครได้ก็แล้วแต่นะครับต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ไว้กะทิ แป้งน้ำตาลเคี่ยว กะละแมกวนจนเหนียวเป็นสีดำคือกะละแมต่อไปขนาดรูปทรงดีเหมาะสมที่จะพกพาเขาเรียกว่า
กระทัดรัด
กระทัดรัดได้ไปไม่น้อยทีเดียวนะครับได้ไปทั้งสิ้นหกคำหกคะแนน ประจำที่เลยครับตอนนี้แหละครับโรงเรียนสุดท้ายนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยานะครับประจำที่เลยครับ พยางค์นำสำคัญมากนะครับหาให้เจอตั้งสติให้ดีไม่ได้อย่าเสียเวลาข้ามไปก่อนถ้าผิดไม่เป็นไรนะฮะกลับมาใหม่ได้เตรียมตัวนะครับพร้อมครับมาครับ
ดีดสีตีเป่าร้องท่วงทำนองให้เป็นเพลง
ดนตรี
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้ามครับ
หยอกล้อกันแบบนี้เฉพาะที่สนิทกัน
ข้าม
ข้ามครับ
พูดไม่ตรงไปตรงมาสำนวนว่าใช้คำนี้
ข้าม
ข้ามครับ
คนอื่นข้ามไม่ผลถือเพื่อนตนเป็นสำคัญ
ข้าม
ข้ามครับ
ชอบให้คนงอนง้อหรือขอร้องถึงจะยอม
ข้าม
ข้ามครับ
สิ่งที่เห็นคือมายาหลอกลวงตาให้เป็นจริง
ข้าม
ข้ามครับ
บรรจงเขียนตัวอักษรให้ไปงอนยาวออกไป
สวัสดิ์
ไม่ใช่ครับข้ามครับ
สำนวนว่าลองดีกับสิ่งที่อันตราย
ประลอง
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้ามครับ
ออกกายบริหารเพื่อรูปร่างที่กำยำ
แอโรบิก
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้ามครับโอ้โห เอาละครับ ไม่รู้เพราะความกดดันหรือเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งครับทำให้เกิดเรื่องขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองดูนะครับสุดท้ายที่ข้ามไปเมื่อสักครู่ออกกายบริหารเพื่อรูปร่างที่กำยำคืออะไรฮะเคยได้ยินนะเป็นคำบอกว่าคนนี้เป็นเล่นอะไรมา เล่นกล้ามฮะคำว่าเล่นกล้ามคำว่าเล่นนั่นเอง เล่นคือคือพยางค์นำหรือคำนำตรงนี้นะครับจากนั้นที่พลาดไปหลายต่อหลายคำนะครับตั้งแต่คำแรกเกือบแล้วนะครับตั้งแต่คำแรกคือดีดสีตีเป่าร้องท่วงทำนองให้เป็นเพลงเขาเรียกว่าเล่นดนตรีเนี่ยสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับหยอกล้อกันแบบนี้เฉพาะที่สนิทกัน เล่น เล่น
เป็นหัว
หัวครับเล่นหัวนะครับรวมทั้งนะครับบรรจงเขียนตัวอักษรให้ปลายงอนยาวออกไปเขาเรียกเล่นหางมีเล่นหัวและมีเล่นหางด้วยนะฮะรวมแล้วนะครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยานะครับไม่ได้คะแนนเลยครับศูนย์คะแนนครับ จากนั้นโรงเรียนธรรมบวรสกลนครโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยกรุงเทพมหานครผ่านเข้ารอบครับ ใช่ไหมครับตอนนั้นนี้เลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับธนพันธ์ ตื่นเต้นหน่อยไหมครับ
ค่ะ
อโนไทยแหละครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับเอาละตรงนี้ไม่เป็นไรผ่านแล้วผ่านเลยแต่ว่าต้องถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าฝึกฝนมาอย่างมากทีเดียวกว่าจะยืนได้ตรงนี้นะฮะอโนไทยครับอยากจะให้บอกเพื่อนๆเยาวชนวัยรุ่นเหมือนกันนะครับเวลาใช้ภาษาในการสื่อสารให้ถูกต้องต้องใช้อย่างไรดีครับ
ค่ะก็ขอให้คนทางบ้านไม่นำภาษาต่างประเทศมาใช้ให้มากนะคะ
อืม
ให้ใช้คำที่บรรพบุรุษสร้างมาให้เยอะที่สุดค่ะ
ครับยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยาครับขอบคุณครับ เอาละครับก่อนที่เราจะมาลุ้นกันในหมวดสุดท้ายหมวดที่สามซึ่งเป็นหมวดตัดสินนะครับว่าใครจะสามารถเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ได้นะครับตอนนี้ผมมีสำนวนนี้มีที่มามาฝากท่านผู้ชมครับเชิญเลยครับ
อาบน้ำร้อนมาก่อนเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าเกิดก่อนมีอายุมากกว่า คนที่เกิดก่อนย่อมได้รู้ได้เห็นหรือเข้าใจอะไรอะไรก่อนคนที่เกิดทีหลังสำนวนอาบน้ำร้อนมาก่อนมีที่มาจากการดูแลเด็กเกิดใหม่ในสมัยโบราณเมื่อทารกคลอดออกมาหมอตำแยจะตัดสายสะดือแล้วเอาเด็กอาบน้ำอุ่นเพื่อทำให้ตัวเด็กสะอาดเรียกได้ว่าทุกคนจะได้อาบน้ำร้อนเมื่อเกิดคนที่อาบน้ำร้อนก่อนก็คือคนที่เกิดก่อนนั่นเอง แต่โบราณมามักจะถือว่าคนที่เกิดก่อนจะมีประสบการณ์มากกว่าจึงมีความรู้ความฉลาดมากกว่าจึงนำสำนวนนี้มาใช้เปรียบเทียบนั่นเองครับ
นั่นคือสำนวนนี้มีที่มานะครับแต่ว่าตอนนี้แหละครับไม่ว่าจะมาจากไหนต้องหาที่ไปให้ได้แล้วนะครับว่าจะไปในฐานะผู้ชนะประจำสัปดาห์หรือว่าจะกลับบ้านไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือหมดตัดสินแล้วกับรู้ไหมใครเอ่ยสองโรงเรียนที่เหลืออยู่นะครับโรงเรียนแรกนะครับที่ผ่านเข้ารอบมาก่อนก็คือฤทธิยะวรรณลัยจะมีสิทธิ์ในการเลือกก่อนเลือกหมายเลขใดดีครับ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับออกมาเป็นร่างกายไม่ใช่มนุษย์ ฤทธิยะวรรณลัยนะครับตอนนี้กำลัง รวมศีรษะกันอยู่ ธรรมบวรวิทยาก็วิเคราะห์ไปด้วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาดทางนั้นก็จะกลับมาทางนี้ ร่างกายไม่ใช่มนุษย์ ร่างกายไม่ใช่มนุษย์
กินรี
ขอตอบค่ะ
ขอตอบครับ เอาละครับอย่าลืมนะครับนี่คือการตัดสินเพื่อที่จะหาโรงเรียนอันดับที่สิบห้านะครับจากทั้งหมดสิบหกโรงเรียนที่เราต้องการนะครับใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วฤทธิยาวรรณลัยเนี่ยกำลังได้สิทธิ์ในการตอบในหมวดที่สามนี้ซึ่งหมวดตัดสินนะครับจะตอบว่า
ผีเสื้อสมุทรค่ะ
ผีเสื้อสมุทรทำไมถึงเลือกตัวนี้ครับ
ก็ถ้าถามว่าเด่นๆถ้าในเรื่องพระอภัยมณีค่ะตัวเด่นที่ไม่ใช่ มนุษย์ก็จะเป็นนางผีเสื้อสมุทรอะค่ะ
อืมคืออันนี้คือวิเคราะห์เลือกเรื่องก่อนด้วยเพราะว่าเรื่องเยอะมากต้องหาเรื่องให้เจอก่อนแล้วค่อยหาตัวละครตอนนี้เราเลือกว่าเป็นเรื่องพระอภัยมณี
ค่ะ
เอาละครับถ้าถูกนะครับจบทันทีหมวดที่สามนี้เป็นของเขาเลยนะครับผู้ชนะประจำสัปดาห์จะเป็นฤทธิยะวรรณาลัยหรือไม่คำตอบนะครับ ใช่หรือไม่ใช่คำตอบนี้ ผิดครับ ผิดครับ มาที่ธรรมบวรวิทยาเลือกหมายเลขใดครับ
สามครับ
หมายเลขสามนะครับ เกิดจากอาวุธของเทพเจ้าร่างกายไม่ใช่มนุษย์เกิดจากอาวุธของเทพเจ้า เรียกว่าถ้ากลับไปอีกครั้งหนึ่งนี่ ไม่น่าจะรอดกลับมาได้แล้วนะฮะ ฤทธิยะนี่ได้แล้วเหรอครับ
ไม่ใช่
น่าจะ
น่าจะใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เข้าเขาแล้ว
เข้าเขาเข้าเขาไม่เข้าเรา เข้าเข้าเขาก็คือพอจะได้
เขาจะได้
ได้ได้ทางอยู่อืม
ร่างกาย ตอบเลยไหม ขอตอบครับ
ขอตอบนะครับ นี่จะเป็นการตัดสินนะครับ ครั้งสำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่าผ่านมาแข่งขันมาเนี่ยโอ้โหนับโรงเรียนเยอะมากเราต้องการสิบหกโรงเรียนนี่คือโรงเรียนที่สิบห้าจะสำเร็จหรือไม่ธรรมบวรวิทยากำลังจะขอตอบแล้วนะครับตอบว่า
หนุมาน
หนุมาน ถ้าคำตอบนี้ถูกต้องคือหนุมานนะครับจบทันทีโรงเรียนอันดับที่สิบห้าที่เรากำลังหาและก็ต้องการอยู่นะครับก็จะกลายเป็นธรรมบวรวิทยาแต่ถ้าไม่ใช่นะครับฤทธยะวรรณาลัยนะฮะก็รออยู่แล้วเหมือนกันจะพลิกกลับมานี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยจะใช่หรือไม่ใช่จะมีชื่อของสกลนครเข้าไปอยู่ในทำเนียบคนเก่งภาษาไทยหรือไม่นะครับต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้นะครับเป็น คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องครับ โอ้โหในที่สุดนะฮะพลิกไปพลิกมาก็ออกมาเป็นหนุมานนะครับและก็ส่งผลให้โรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนครเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ ยอดเยี่ยมมากครับเอาละครับตอนนี้มาดูเฉลยทั้งหมดนะฮะหมายเลขที่ไม่มีใครเลือกเลยคือหมายเลขแรกเลยครับหมายเลขหนึ่งครับ เป็นอมตะ หมายเลขสองนะครับ เคยสู้กับลูกตัวเองด้วยก็คือชื่อว่ามัจฉานุนั่นเองครับหมายเลขสี่นะครับ ปรากฏอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์โอ้โหได้เจอข้อนี้ก่อนที่เยอะมากทีเดียว และหมายเลขหกนะครับ ออกมาเป็นมีสติปัญญาดีเอออันนี้ดีนะฮะสรุปแล้วคือหนุมานนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมมากครับ และนี่คือเยาวชนคนเก่งของเรานะครับก่อนที่จะจบรายการตรงนี้อยากจะให้ได้ฝากถึงข้อคิดต่างๆที่เราได้จากการเรียนรู้ภาษาไทยครับว่ามีสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจครับ
ครับ ก็สำหรับโรงเรียนธรรมบวรวิทยา เราเกิดเป็นคนไทย เราต้องใช้ภาษาไทย อ่านเขียนและพูดให้ถูก ไม่มีใครไม่มีชนชาติไหนที่จะมาอนุรักษ์ภาษาไทยไว้ให้เราใช้ได้ นอกจากคนไทยเราเองครับ
ถ้าคนไทยไม่อนุรักษ์นี่ก็ไม่รู้ใครจะมาช่วยเราแล้วนะครับรักสุดาครับ
ก็ภาษาไทยก็เป็นภาษาประจำชาติของเรานะคะ ก็ส่วนมากเห็นวัยรุ่น ก็มักจะใช้แบบผิดๆถูกๆ
ครับ
ก็อยากจะให้หันมาสนใจแล้วก็อนุรักษ์ช่วยกันค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับนี่คือโรงเรียนผู้ชนะประจำสัปดาห์นี้ครับธรรมบวรวิทยาจากสกลนครครับ และนี่คือน้องๆจากโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยครับ พบกับความสามารถของเด็กและเยาวชนไทยนะครับในเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องรวมทั้งการเห็นคุณค่าของเอกลักษณ์ของชาติด้วยนะครับเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามผ่านภาษานะครับได้ใหม่ในรายการคนเก่งภาษาไทยนะครับวันเสาร์หน้าหลังเคารพธงชาติทางทีวีไทยแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ